มาแล้วสินะ รายการแข่งขัน badminton World Tour เริ่มต้นแล้วพรุ่งนี้รายการแรกของปีแล้วก็เป็นรายการใหญ่เลยรายการซูเปอร์ร้อยก็คือ badminton ก็จะมีแบบซูเปอร์ร้อยซูเปอร์750ซูเปอร์500 300อะไรเงี้ยแล้วก็ซูเปอร์ร้อยอะไรเงี้ย จุดรายการพันก็ถือว่าเป็นการรายการใหญ่ที่สุดเนาะ ก็จะแบบถือว่าเป็นการรายการใหญ่ที่สุดนอกเหนือจาก รายการ โอลิมปิกกับชิงแชมป์โลกที่แบบคะแนนมากกว่านี่ก็ถือว่าเป็น รายการแรกที่แบบ รายการใหญ่รายการแรกของปีก็ตื่นเต้น วงการแบดกลับมาคึกคักอีกแล้วเนาะ ก็ติดตามเชียร์นักกีฬาไทยได้ใน ปิโตรนัสมาเลโอเพ่น2024นะจะตั้งแต่วันที่9ถึงวันที่เท่าไหร่วะ14ก็หวังว่าปีนี้จะเป็นปีทองของนักกีฬาไทย ในการแข่งขัน badminton เนาะ ก็แน่นอนก็ต้องตามเชียร์น้องวิวกุลวุฒิเนาะแชมป์โลกปีที่แล้วแชมป์โลกคนไทยปีแล้วล่าสุดที่เป็นแชมป์ล่าสุดเนาะก็บาสปอก็ยังมีความหวัง ก็ยังถือว่ายังขิงแก่อยู่นะบาสปอก็ผลงานก็ถือว่าดีแล้วก็ ราชินีของเรากลับมาแล้วนะน้องเมย์รัชนก อินทนนท์เนาะก็กลับมาแข่งแล้ว น้องมิวก็กลับมาแข่งแล้วหลังจากที่บาดเจ็บหายไปหลายเดือน ก็ส่วนระดับโลกที่แบบ ที่กลับมาแข่งก็มีอากาเนะ ยากามุชิเนาะ ออกเสียงถูกไหมวะ ก็กลับมาแข่งก็ใครเป็นแฟนแบดก็ตามดูเราก็เป็นคนหนึ่งที่ตามดูเหมือนกัน ก็เนาะ badminton มันก็จะแข่งเป็นอาทิตย์อาทิตย์อะไรเงี้ยก็ มันก็ดูผลงานดูฟอร์มดูร่างกาย เป็นอาทิตย์อาทิตย์ไปปีนี้ก็เริ่มรายการแรกก็หวังว่าไทย จะเข้ารอบลึกๆให้ได้เชียร์นะสู้ๆจ้ะ ทีมชาติไทย